3 สิ่งที่ปัญหามอบให้กับเรานะครับ ทุกอาทิตย์นะครับผมก็มีคลาสเปิดสอนนะครับโค้ชความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งวิธีการเรียนการสอนที่ผมทำก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาปัญหาที่ตัวเองเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดกับตัวเอง หรือปัญหาความสัมพันธ์ที่เจอเนี่ยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาวิธีคิดหรือ mindset เนี่ยไปลองใช้ แล้วก็ไปดูว่าติดตรงไหน แล้วก็ใช้การปลดล็อกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนา mindset หรือความสัมพันธ์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จากที่ผมทำมาเป็นเวลาปี 2 ปีเนี่ยสิ่งที่ผมได้ก็คือว่าพอเราผ่านจากปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะได้อะไรที่เป็นสิ่งล้ำค่ามากนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเราได้อะไรบ้างจากปัญหาและเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะไม่หนีปัญหาเลยครับข้อที่1นะครับก็คือเราจะได้ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ เวลาเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าสิ่งที่เขาสำเร็จมาเขาเจออะไรมานะครับ อย่างเช่น เราเห็นเศรษฐีคนนึงเขาประสบความสำเร็จเรามักจะได้ยินเรื่องราวความยากลำบากในวัยเด็กหรือเรื่องราวต่างๆ ที่เขาต้องต่อสู้ฟันฝ่าครับหรือเราเห็นคนที่หายป่วยจากโรคร้ายนะครับ แล้วก็เราก็ได้ยินเรื่องราวที่เขาเล่ามาว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าเนี่ยเคยเป็นโรคนี้นะเกือบจะตายแล้วก็ผ่านออกมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆก็คือว่าทุกปัญหานะครับเราจะได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่าแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ อาจจะเป็น story อาจจะเป็นสินค้า อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นมีคนหนึ่งครับที่เป็นนักปีนเขาเขาเนี่ยเคยปีนเขาแล้วก็ตกมาแล้วก็ขามีปัญหานะครับ สุดท้ายเขาก็ทำเป็นบริษัทวีลแชร์แล้วก็จนกลายเป็นโด่งดังครับ แล้วก็เรื่องเล่าเขาก็จะกินใจนะครับ เพราะนั้นสังเกตธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ตอนหลังเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆครับ ซึ่งทุกเรื่องเล่ามักจะมาจากปัญหานะครับ แล้วปัญหานั้นก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และผู้คนก็จะทัชใจกับสิ่งที่เราเล่าออกไปนะครับ ข้อที่2ครับปัญหาจะมอบ mindset แล้วก็ความสามารถนะครับ ก็คือปัญหานะครับก็คือเกิดจากการที่เรามีชุดความคิดที่ยังไม่ดีพอหรือยังไม่พร้อมนะครับที่จะทำให้ปัญหาจากไปนะครับ อย่างเช่น ปัญหาที่เราถูกหลอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอกแชร์ลูกโซ่ หรือหลอกมันนี่เกมต่างๆครับก็มาจากวิธีคิดผิดๆเกี่ยวกับการเงินนะครับ อย่างเช่น เราต้องรวยเร็วนะครับการผลตอบแทนต้องมากกว่าธนาคารเกิดการลงทุนหรืออะไร หรือเราต้องการ passive income นะครับ ซึ่งวิธีคิดที่มีปัญหาก็จะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ เพราะนั้นเวลาเราแก้ปัญหาได้ก็เริ่มมาจากการแก้วิธีคิดแก้ mindset นะครับ แล้วหลังจากที่เราแก้ได้มันก็จะกลายเป็นความสามารถบางอย่างนะครับ อย่างเช่น ปัญหาที่เราเคยมีปัญหาการเงินที่บ้านล้มละลาย เราก็ต้องสู้เพื่อทำให้ฐานะทางการเงินกลับมา เราต้องสู้เพื่อให้ลูกเรามีกิน เราต้องสู้เพื่อให้พ่อแม่เรารอดนะครับ แล้วก็ผ่านการต่อสู้นั้นเราก็จะได้ทั้ง mindset แล้วก็ความสามารถบางอย่างนะครับ หรือบางคนนะครับที่แบบว่ามีปัญหาในการกลัวครับออกกล้องกลัว ออกที่จะมาพูดอะไรบางอย่างครับอย่างเช่นเราเคยได้ยินเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะครับที่เขามีปัญหาการเงินหรืออะไรก็ตามสุดท้ายเขาก็ต้องออกมาแก้ปัญหาตัวเองมาหาเงินและสุดท้ายสิ่งที่เขาได้คือได้ความสามารถในการทำออนไลน์ได้ความสามารถในการทำธุรกิจได้ความสามารถอะไรต่างๆครับเพราะให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งล้ำค่าของชีวิตคือปัญหาและปัญหานั้นก็จะทำให้เราได้ความสามารถและประสบความสำเร็จอย่างเช่นบางคนแถวบราซิลครับเราเห็นเขามีปัญหาการเงินนะครับบางคนเขาเตะบอลนี่เขาไม่ได้เตะบอลเพราะความสนุกแต่เขาเตะบอลเพราะว่าเขาอยากให้ที่บ้านมีเงินมีกินใช้หรืออะไรก็ตามครับเพราะนั้นทุกปัญหาเข้ามามันทำให้เราเจ็บปวดและความเจ็บปวดทำให้เราต่อสู้และความต่อสู้ทำให้เราเกิด mindset แล้วก็ความสามารถใหม่นะครับและความสามารถนี้ก็จะติดอยู่กับเราตลอดชีวิตเลยนะครับข้อที่3นะครับก็คือเราจะได้ความเห็นอกเห็นใจนะครับเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเรามีปัญหาเนี่ยมันเกิดความเจ็บปวดแล้วก็คนที่เจ็บปวดเนี่ยแล้วเราผ่านมาได้เนี่ยเวลาเราเจอคนที่เจอปัญหาเนี่ยเราเหมือนอยากจะช่วยเขาเราเหมือนจะเข้าใจเขาเราเหมือนจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นมันเจ็บปวดแค่ไหนอย่างเช่นผมเนี่ยมาทำเรื่องโค้ชความสัมพันธ์นะครับผมก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์เคยมีปัญหาซึมเศร้าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดในครอบครัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไม่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้ผมจะไม่สามารถโค้ชคนเรื่องซึมเศร้าหรือเรื่องความสัมพันธ์ได้เลยและหลายๆคนก็เหมือนกันคนที่มาทำโค้ชการเงินหรืออะไรเขาก็เคยมีปัญหาการเงินคนที่เคยเป็นโค้ชด้านสุขภาพเขาก็เคยมีปัญหาด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกมาทำนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ทัชกับความรู้สึกเราไม่ได้เคยเจ็บปวดเราไม่เคยมีอินกับเรื่องราวเหล่านี้การกระทำของเรามันจะไม่ค่อยมี passion นะครับหรือไม่ค่อยมีพลังนะครับแต่คนที่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้เขาจะมี passion มีแรงขับสูงนะครับแล้วก็ทำให้เอาชนะอุปสรรคหรือปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกปัญหาจะมอบทั้งความเห็นอกเห็นใจให้เรานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีแรงขับที่อยากจะช่วยคนหมู่มากนะครับเพราะนั้นถ้าใครนะครับกำลังเจอปัญหาวิกฤตร้ายแรงให้คุณรู้ว่าเป็นของขวัญนะครับแต่แน่นอนครับเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเหมือนติดในหล่มนะครับเหมือนทรายดูดที่กำลังดูดเราลงไปนะครับถ้าเกิดเราไม่มีมือมาช่วยนะครับก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นเราออกไปไม่ได้แล้วสุดท้ายเราก็จมทรายดูดไปนะครับเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็เคยมีปัญหาแล้วก็ผมก็ใช้การ coaching ให้มีโค้ชมีที่ปรึกษาคอยดึงออกไปนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถออกไปได้ด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะใช้การ coaching ปลดล็อกนะครับเพื่อทำให้อารมณ์เรากลับมามั่นคงแล้วก็เมื่ออารมณ์เรากลับมามั่นคงเราก็จะออกจากปัญหาได้ง่ายนะครับเช่นมีพี่คนหนึ่งเขาเคยมีปัญหามะเร็งนะครับถึงระยะ4เลยแล้วก็เขาเหมือนไม่สู้แล้วหมอบอกว่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็มา coaching โดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะช่วยอะไรได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือการ coaching ไม่ได้ช่วยการรักษามะเร็งโดยตรงแต่ทำให้สภาวะจิตใจมันรู้สึกว่ามันไปต่อได้รู้สึกว่าสิ่งรอบข้างมันไม่ได้เกิดปัญหาสิ่งรอบข้างปัญหาจริงๆมันคือ mindset นะครับแล้วก็เสียงในหัวในอดีตที่เขามีปัญหาแล้วก็พอสามารถปลดล็อกได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนกับว่าร่างกายของเขาไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับความคิดหรือจิตใจครับแต่สู้แค่โรคมะเร็งอย่างเดียวแล้วก็ทำให้เขาออกจากโรคมะเร็งปัจจุบันเขาก็หายจากโรคนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหานะครับแล้วก็ต้องการให้โค้ชช่วยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รักและห่วงใยสวัสดีครับ